สุทธิ์ไหม สี่ห้า เดี๋ยวอาจารย์ให้ให้ดูภาพพวกนี้ก่อนนะคะ อ่ะ ผัสสะบริสุทธิ์ที่จริงตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของของเอ่ออะไรอะ ของรอบก้าวหน้าแล้วล่ะ รอบก้าวหน้า เดี๋ยวอาจารย์ให้อาจารย์พูดตรงนี้ หน่อยนึงนะ นะคะ ว่า จะได้ นี้ไม่ไม่ ไม่คอยว่าจะต้องเป็นรอบพื้นฐานรอบก้าวหน้าตอนนี้ free will ละ เออ โอเคนะคะ คืออาจารย์เนี่ยพยายามที่จะเอา คำใหญ่ๆต้องเรียกว่าคำใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยมาวาง ด้วยกัน ตรงนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือ มนุษย์ที่มีความเชื่อหลากหลาย นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะโหยเรื่องความเชื่อโดยเฉพาะความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณทางด้านศาสนาเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลย นะคะคุยกับน้องคนนี้ที่ในห้องน้ำก็บอกว่าเดี๋ยวนี้มันยังมีสายของพระโพธิสัตว์ใช่ไหมนะคะที่เข้ามาแล้วมันคือมันเยอะแยะเนี่ยไปหมดนะแล้วทุกที่มันก็ดีทั้งนั้นแหละ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยพยายามที่จะประสานให้คุณเนี่ยสบายใจนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสายอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นความเชื่ออะไรทั้งสิ้นในที่สุดแล้วมันจะต้องมาจบที่สัจธรรมสูงสุด เอาง่ายๆอย่างนี้นะคะว่า อะไรที่มันเป็นสัจธรรมสูงสุดอันนั้นต้องมีกี่อย่างคะหนึ่งหรือสองหรือสาม สัจธรรมถ้าสูงสุดต้องต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น หนึ่งเดียวเท่านั้นไม่มีสองจะมาบอกว่าสัจธรรมของฉันต่างจากของเธอเนี่ยมันมันไม่ได้ของศาสนานี้ต่างอันนั้นไม่ได้ฉะนั้นสัจธรรมสูงสุดจะต้องมีหนึ่งเดียว ซึ่ง ฉะนั้น พวกนี้นะคะคำพูดเนี่ยเหล่านี้เป็นของเนี่ยต่างศาสนาอาจารย์ก็เลยเอามาวาง รวมกันหมด ดูรวมทั้ง คำกลางๆเนี่ยอย่างเช่นที่นี่เดี๋ยวนี้ ที่นี่เดี๋ยวนี้ นะคะในจักรวาลนี้ในชีวิตนี้เนี่ยนะคุณรู้ไหมสิ่งที่มีอยู่จริงๆคือที่นี่เดี๋ยวนี้เท่านั้น อดีตไม่มีจริงอนาคตก็ไม่มีจริง มีแต่ที่นี่เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช่วงบ่ายนะคะอาจารย์ก็จะทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ การที่คุณปฏิบัติเนี่ยมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณน่ะกำลังฝึกที่จะอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยตลอดเวลาเลยเพียงแต่อาจารย์ต้องอธิบายแสดงให้คุณดูเนี่ยเท่านั้นนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็มาประสานกับคำว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วยซึ่งคำนี้คือคำที่เราซาโตริในวันนั้น ในห้องที่สอนไทเก๊กเพราะว่ากำลังเขียน จะบอกลูกศิษย์ว่าเรารู้แค่สามฐานนะฐานที่สี่เราไม่รู้แต่เราจะพูดตามตัวหนังสือให้แล้วพอเขียนเสร็จเนี่ยเดินออกมาเจ็ดเก้ามองกลับมาที่กระดาษวุ้มซาโตริแล้วก็คำตอบอันนี้ก็มาว่าอ๋อ คือผัสสะบริสุทธิ์รู้ละนะคะธรรมคือ everything สัพเพธัมมาคือ everything ทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เนี่ยก็คืออะไรคือภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสเดี๋ยวอันนี้ใช้ได้ไหม เอ๊ะที่เมื่อที่เมื่อวานอาจารย์ใช้อันนั้นน่ะอยู่ไหนวะ เมื่อวานนี้เห็นเอามาให้อาจารย์ใช้ อันนี้มันใช้ไม่ได้เอง ของเมื่อวานนี้อ่ะอันนั้นน่ะโอเค นะ ฉะนั้น เอ่อ คุณต้องรู้นะคะว่า ว่าในจำนวนคำพวกนี้เนี่ย จำนวนคำพวกนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ คือคือเราคิดว่าเราคิดเองอะ เราคิดเองโดยการดูจากสภาวะ ดูจากสภาวะว่าเรากำลังนะคะมีผัสสะโอเคมันบริสุทธิ์นะคะเราเราไม่ได้คิดคำว่าผัสสะบริสุทธิ์ด้วยซ้ำไปตอนต้นโอเคเรามี perception แล้ว perception ของเราตรงนี้เนี่ย innocent เนี่ยอาจารย์ก็คิดแบบตามเหตุผลน่ะแต่อาจารย์อยากจะคิดย้อนหลังว่าคำคำนี้อาจารย์ถูกดาวน์โหลดมา ได้รับการเนี่ยดาวน์โหลดมามากกว่า
อาจารย์ขออนุญาตนะคะไมค์ไม่ได้เปิดเอง
นะคะ โอเค ใช้ได้ใช่ไหมเนี่ยได้รับการดาวดาวน์โหลดมามากกว่าแล้วก็เป็นคำคำเดียวนะคะที่ไม่ ไม่ไหลเข้าไปเนี่ย ตามร่องทางของการพูดแบบปรัชญา เพราะคำอื่นนะคำนี้นะแม้กระทั่งเป็นคำกลางๆนะคะแต่คุณเจาะเข้าไปสิมีใครที่จะสามารถอธิบายคำว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ได้ แบบชัดเจนเนี่ย มันยังไม่ได้เลยต้องเลี้ยวเลี้ยวไปปรัชญาไอ้ที่อ้าวโยมจับปัจจุบันขณะให้ทันนะจับปัจจุบันให้ทันนะ จับยังไง ปัจจุบันขณะนี้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวฉันจับเป็นมดจับเป็นอะไรจับ ได้ไหม มันไม่ได้มัน abstract มากเลยอ่ะ แต่เราพูดกันเนี่ยซ้ำๆตามประเพณีจนเบื่อแต่ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะจับปัจจุบันนะจับยังไง นะคะจนกระทั่งเนี่ยอาจารย์เคยเล่าตรงนี้ที่อาจารย์ไปเข้าคอร์สนะคะ เจ็ดคืนแปดวันแล้วเป็นเพราะว่ากลุ่มใหญ่แปดสิบคนแล้วก็ ที่อ่ะเราต้องพูดออกมาบริกรรมดังๆยุบหนอพองหนออะไรเงี้ยแล้วเวลา เวลาเดินจงกรมเนี่ยโยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนะแล้วพูดออกมาดังๆแล้วแปดสิบคนคือตอนช่วงนั้นคือปีนั้นคือปีที่แม่เสียพองานศพแม่เสร็จเนี่ยก็เลยไปกับพี่อังพี่สาวนะคะไปเนี่ยเข้าคอร์สวิปัสสนาเนี่ย นะแล้ว ซึ่งตอนนั้นเราก็ทำสมาธิมาแล้วแต่ยังไม่ได้ซาโตริใช่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้น ด้วยความที่กลุ่มใหญ่นะ แล้วก็ก็ทุกคนเนี่ยเดินพร้อมกันแล้วก็พูดเนี่ยพร้อมกันยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ เราก็ ทำไม่ค่อยได้อะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ คือตามเขาอะเราอยากจะทำของตัวเองก็เลย หลบไป นะคะ เดินของตัวเองช้าๆ โดยที่ไม่บริกรรมรับรู้ รับรู้ รับรู้ แล้วแบบช้าๆ แล้วก็รับรู้ แล้ววิทยากรท่านหนึ่งก็เดินผ่านมา เดินผ่านมา คุณน่ะไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน คุณจับปัจจุบันไม่ได้ เราถามทันทีในหัว แล้วเขารู้ได้ยังไง เขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราจับปัจจุบันหรือเปล่า คนที่รู้คือเจ้าตัวเท่านั้นน่ะใช่ไหม เราเคลื่อนอะไรไปเนี่ย เนี่ย เนี่ย เรารู้ตาม รู้ตาม รู้ตาม แต่เขารู้ได้ยังไง ว่าเราไม่ได้จับปัจจุบัน อาจารย์ถึงมาถึงบางอ้อว่า ไอ้คำว่าปัจจุบันเนี่ยของเขาก็คือจะต้องประสานกับคำพูด ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ โหซึ่งมันหลายอย่างที่จะต้องโฟกัสกัน <laughs> เข้าใจไหม ฉะนั้น ฉะนั้นอาจารย์ก็ ก็คือ ก็ถอยออกมานะคะ ฉะนั้นพวกนี้นะคะ คำเนี่ยเหล่านี้ แม้ก็สัจธรรมโหยิ่งลงปรัชญาใหญ่เลย นะคะ เนี่ยยิ่งลงปรัชญาใหญ่เลย แล้วก็เนี่ยนิพพานจู่ๆคุณจะมาพูดเรื่องนิพพานเหรอ แล้วจะมาอภิปรายกันยังไงอะ คุณเริ่มไม่ได้เลยอะนะ ใช่ไหมคำนี้อะ พวกนี้เริ่มไม่ได้เลยพระเจ้า คุณไปบอกคำว่าพระเจ้าหรือนิพพานเนี่ย บอกกับคนร้อยคนในร้อยคนนะคะ จะมีเวอร์ชันของนิพพานพระเจ้า แตกต่างกันร้อยเวอร์ชันจริงไหม ร้อยเวอร์ชันเลยล่ะ แต่ละคนก็พูดเนี่ยต่างกันเมื่อเช้านี้เองนะคะเนี่ยอาจารย์ช่วงแต่งตัวก็ฟังเนี่ยของจิมมี่เชิร์ชนะคะ แล้วก็ก็ถามคุณคนนี้ที่เขา interview เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่า what is consciousness เนี่ยคำว่า consciousness นะคะธาตุรู้เนี่ยวิญญาณขันธ์เนี่ยธาตุรู้อันนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่อภิปรายกันพูดกันมาเป็นร้อยปีเลย จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ยังไม่มีบทสรุปเลยว่า consciousness คือธาตุรู้เนี่ยคืออะไร เพราะแต่ละคนเนี่ยมีเวอร์ชั่นของเขาทั้งนั้นเลย ในขณะที่พระเจ้านะคะ ท่านไม่มานั่งพูดว่าคืออะไร ท่านบอกเลยว่ามันมีอยู่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงนี้คือวิญญาณขันธ์มันมีอยู่ จบรองแล้วก็เข้าสู่ภาคปฏิบัติเนี่ยให้รู้ว่าโอเคเนี่ยเนี่ยตาใจวิญญาณขันธ์ตรงนี้เป็นธาตุรู้ที่กำลังรับรู้ ท่านให้ใช้เลย ท่านให้ใช้สภาวะนี้เลย แต่ไม่ต้องไปพยายามอธิบายว่ามันคืออะไร ตรงนี้เวลาที่เราตั้งคำถามผิดนี่นะ โอ้โห มันจะไปเข้ารูกระต่ายแล้วมันออกไม่ได้อะ มันออกไม่ได้ ฉะนั้นคำพูดพวกนี้นะคะ อาจารย์บอกเลยคุณไม่สามารถที่จะเอาคำพูดพวกนี้นะคะ มานั่งอภิปรายว่าคืออะไร ไม่มีทาง ไม่มีทาง impossible คำคำเดียวเท่านั้นน่ะที่เราจะเดินต่อได้ คือคำนี้ ผัสสะบริสุทธิ์ เพราะว่าผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยมันถูกคุมเกมด้วยการปฏิบัติ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะไปพูดกับใครเนี่ยนะคะ จะใช้คำว่าผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยได้นะคะ ว่าคือนิพพาน แล้วก็แล้วก็บอกว่า บอกว่าอย่างนี้ คนก็อาจจะถามว่าแล้วแล้วแล้วทำไมแล้วแล้วแล้วมันภาษาของฉันเป็นยังไง ภาษาฉันไม่บริสุทธิ์เหรอ คุณก็จะบอกว่าโอเค ใช่ภาษาของคนส่วนมากเดินถนนมันไม่บริสุทธิ์หรอกอ่ะแล้วบริสุทธิ์จะทำยังไง จะทำยังไงให้ภาษาของฉันบริสุทธิ์ ตรงนี้แหละ คุณต้องลากเขาเข้าเรื่องขันธ์ห้าให้รู้จักทอมกับเจอรี่ ลากเขาเข้าสู่เรื่องสติปัฏฐานนะถ้าจะอยากจะเข้าสู่ผัสสะบริสุทธิ์ เข้าสู่นิพพานเข้าสู่อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย เธอจะต้องเริ่มจากการเอาสติมาปักที่ฐาน เริ่มเนี่ยให้เขาเนี่ยปฏิบัติใช่ไหมเอาสติมาปักที่ฐานดูลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายเนี่ยนะคะ เข้าสู่ฐานหนึ่งฐานสองแล้วก็ฐานสามและสี่ เห็นไหมพอสี่ปุ๊บธรรมานุปัสสนา ตรงนั้นแหละคือผัสสะบริสุทธิ์เห็นไหมฉะนั้นคำนี้เนี่ยคำเดียวเท่านั้นแหละที่จะสามารถที่จะสามารถคุมเกมของการปฏิบัติ มีเรื่องของการปฏิบัติควบคู่อยู่ ในขณะที่คำอื่นๆพวกนี้คุณนั่งคุยกับใครเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแบบกลายเป็นเรื่องปรัชญาที่ปรัชญาที่มันที่มันฟุ้งซ่านอะ ฟุ้งซ่านแตกซ่านทั้งนั้นเลย แล้วส่วนมากจะถนัดกันอย่างนี้มันเป็นไปได้ยังไงมันเหมือนกับว่าโอ้โหอ่ะพวกนกน้องนกทั้งหลายเรามาคุยกันเรามาคุยกันถึงเรื่องชีวิตของน้องปลาที่อยู่ในน้ำอ่ะ เพ้อเจ้อไหม รู้ไหมจะรู้จริงไหม ไม่ no way นะคะมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ถึงบอกว่าไม่ใช่เป็นความสามารถของอาจารย์หรอกแต่เป็นคำที่เบื้องบนเนี่ยต้องให้มา innocent perception รวมทั้งพาตัวใจกลับบ้านด้วยแหละ เนี่ยคำพวกพวกนี้นะคะ พวกนี้เนี่ยดาวน์โหลดทั้งนั้นนะ เนี่ยคำพูดเนี่ยพวกนี้เนี่ยยิ่งคำนี้ยิ่งคำว่าอวดอุตริ oh my god <laughs> ใครจะไปกล้าใช้คำพูดพวกนี้แต่ดาวน์โหลดทั้งนั้นนะเป็นคำที่เราต้องใช้ เนี่ย เนี่ยคุณเอกก็บอกว่าจะอ่าเดี๋ยวเรามีคอร์สเข้มข้นเข้มข้นอะไรวะ <laughs> คือเรารู้ว่าเราจะพูดอะไรแต่ยังไม่มีหัวข้อ ไม่มีหัวข้อเพราะคิดว่าโอเคสู้กับพลังข้างในเนี่ยไม่ไหวแล้วก็บอกว่าโอเคโอเคฉันจะทำให้ จะรับคุยงานนี้มาจะพูดให้พอพูดเสร็จกลับบ้านเลยนะ <laughs> นะแต่ต้องทำโปสเตอร์ไงฉะนั้นขอขออะไรขอขอชื่อแล้วกันโอ้โหแค่ขอชื่อเท่านั้นก่อนอวิชชาบุ้มเข้ามาชัดเจนวู้ก่อนอวิชชาโอ้ฉันไม่โดนเหยียบอีกแล้วเนี่ย <laughs> ฉันไม่โดนเหยียบเลยเพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยพูดถึงก่อนที่จะมาเกิดว่าทำไมเราจึงเกิดมาพร้อมกับอวิชชา ซึ่งแม้พระเจ้ายังไม่ได้พูดถึงแล้วเราจะไปพูดได้ยังไงโอ้โห คุณอาจารย์เนี่ยโดดเดี่ยวมากเลยเนี่ยแต่การพูดอะไรการทำเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องมันท้าทายอ่ะมันท้าทายเนี่ยแบบสุดๆแต่ทั้งหมดนี้อาจารย์เชื่อว่านี่คือทีมงานที่อยู่ข้างบนนะคะซึ่งลูกเซียนเนี่ยอยู่ด้วยขณะนี้นะคะเป็นทีมงานที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่กำลังกำลังช่วยพวกเรา คุณต้องมองอาจารย์เนี่ยแค่ทางผ่านแค่นั้นเอง นี่นี่ก็เหมือนกับ channeler ล่ะใช่ไหมมึงก็เหมือนกับ channeler ทางผ่านน่ะเขาว่าไงเดี๋ยวฉันว่าต่อแค่นั้นนะคะแต่เราก็ต้องอยู่แนวหน้าที่จะเนี่ยรับ กระสุนไป ฉะนั้นนิพพานคือผัสสะบริสุทธิ์ โอเคเป็นอ่ะช่วยช่วยอ่านช่วยอ่านให้อาจารย์หน่อยเป็นเรื่องสำคัญ
นิพพานคือผัสสะบริสุทธิ์
นิพพานคือผัสสะบริสุทธิ์
เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ต้องมีปัญญาหัวหอก
เป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ต้องมีปัญญาหัวหอก
รู้ชัดเจนว่า
รู้ชัดเจนว่า สภาวะผัสสะบริสุทธิ์คือนิพพาน
สภาวะผัสสะบริสุทธิ์คือนิพพาน
ถ้าไม่มีปัญญาส่วนนี้
ถ้าไม่มีปัญญาส่วนนี้
ย่อมหนีภัยความทุกข์ไม่ได้ สภาวะนิพพานทำให้หายตัว ไม่มีตัวตนที่จะทุกข์ เหลือแต่โฟตอนเมอร์กาบาหรือขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์เท่านั้น
ค่ะ นะคะฉะนั้นฉะนั้นทุกอย่างนะคะที่คุณเนี่ยจับเนี่ยแน่นแน่นแน่นตันตันพวกนี้เนี่ยถ้ามีความรู้ทางฟิสิกส์นะคะลองเจาะลงไปดูจะเหลือแต่ความว่างแล้วก็ตัวโฟตอนเนี่ยปิ้งป้องไปมาเนี่ยแค่นั้นเองไม่มีอะไรเนี่ยมากกว่านี้อันนี้เนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้เนี่ยนะคะอาจารย์เนี่ย เออเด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 อภาษาบริสุทธิ์ตถตาสักแต่รู้ รับรู้ทุกอย่างตามที่เป็นจริง อ่าเรื่องนี้นะคะ A Course in Miracle เนี่ย นะคะเป็นหนังสือที่คุณเฮเลนชูแมนนะคะ เออเป็นคนเป็นผ่าน นะคะเขียนเนี่ยเป็นคนที่เขาเขียนเนี่ยเรื่อง A Course of, of Miracle ซึ่ง เป็นการ channel พระคริสต์ แล้วพระคริสต์เนี่ยเห็นไหมมีการใช้เนี่ยคำว่าภาษาบริสุทธิ์ innocent perception อะไร เดี๋ยวขอดู Innocent perception means that you never misperceive and always see truly more simply. It means that you never see what does not exist and always see what does เนี่ย A Course in Miracle ฉะนั้นแปลออกมาอาจารย์ก็เลยแปลให้รู้ว่าภาษาบริสุทธิ์หมายความว่าท่านจะไม่รับรู้อย่างผิดพลาด จะเห็นตามที่เป็นจริงเสมอให้เรียบง่ายกว่านั้นคือท่านจะไม่เห็นในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง จะเห็นแต่สิ่งที่มีอยู่จริงๆเบื้องหน้าเท่านั้นน่ะ โอ้อาจารย์เนี่ยเห็นอันนี้ปุ๊บ นะคะคุยรีบก๊อปออกมาเลย ฉะนั้นตรงนี้นะคะคำพูดตรงนี้เนี่ยเป็นคำพูดของพระคริสต์ เป็นคำพูดของพระคริสต์คุณเห็นไหมอาจารย์เนี่ยนะอ้างถึงพระคริสต์เนี่ยมีคนด่าอาจารย์ว่าตกลงคุณจะสอนอะไรจะสอนพุทธหรือสอนคริสต์เนี่ยยกแต่เรื่องพระคริสต์อะไรแต่อะไรขึ้นมาโอ้โห เห็นไหมคุณเห็นไหมเห็นเจอรี่ใสของคนไหม นะคะเนี่ยพอไม่รู้เรื่องสัจธรรมที่แท้จริงนะมีแต่การแบ่งแยกเธอเป็นคริสต์ฉันเป็นพุทธฉะนั้นอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยตรงนี้มันแคบเกินไปอ่ะ เนี่ยพระคริสต์เนี่ยพูดเนี่ยใช้คำว่า innocent perception เลยอ่ะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ยสร้างคำนี้เนี่ยมาถึงบัดนี้เนี่ยเท่าไหร่ สามสิบปีแล้วอ่ะ สามสิบปีแล้วเนี่ยอาจารย์เพิ่งมาเจอเนี่ยเนี่ยในช่วงหลังนี่เอง เห็นแล้วตกใจโอ้ไม่ก็ ใช้คำว่าผัสสะบริสุทธิ์เนี่ย แล้วคำอธิบายเนี่ยนะคะคือเป็น literal เลย คือเห็นเห็นสิ่งที่มีอยู่จริงๆเบื้องหน้าเท่านั้น ไม่ใช่ไปสร้างอะไรแต่อะไรที่มันไม่อยู่จริงไม่มีอยู่จริงนี่นี่ก็คือเหมือนกับที่พระเจ้าพูดว่าเนี่ยสักแต่ว่าเห็นรับรู้ทุกอย่างตามที่เป็นจริงตถาตาเนี่ยคำพูดพวกนี้นี่แหละ ที่เราเอามาใช้พูดกันเนี่ยจนเฝือ เข้าใจไหมนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์แบบปลื้มมากเลยที่ที่เห็นนะ A Course in Miracle เนี่ยของคุณเฮเลนชูแมน นะคะอาจารย์จะอ่ะแล้วอันนี้อีกนะคะ อันนี้เนี่ยอีกเป็นการเนี่ยรำพึงของพระพุทธเจ้าที่ โทษทีลูกศิษย์นะคะไม่ชอบให้อาจารย์ใช้คำนี้แต่ที่จริงนะมันเป็นมันเป็นเรื่องคำพูดที่ถูกต้อง คำพูดที่ถูกต้องเนี่ยก็คือว่าพระพุทธเจ้าจนมุมต่อสภาวะนี้ ไม่ใช่ท่านไม่ได้จนมุมในแง่ของความรู้ตรงนี้ท่านมีทศพลญาณท่านแฮกเข้าไปใน Akashic Record ได้แต่จนมุมในที่นี้ไม่ใช่แง่ลบคุณคุณต้องเข้าใจอาจารย์สินะคะจนมุมในแง่นี้เนี่ยก็คือหมายความว่าสภาวะนิพพานมันจะเกี่ยวข้องกับเจอรี่อะไรไม่ได้เลย ไม่ได้เลยนะคะมันว่างคือว่างสนิทไม่เกี่ยวข้องกับเจอรี่เจอรี่เป็นเรื่องของหยินกับหยางบวกกับลบซึ่งมันไม่จบ แต่พอคุณมาถึงสัจธรรมสูงสุดแล้วจะเกี่ยวข้องกับบวกกับลบเจอรี่หยินกับหยางไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้เด็ดขาดฉะนั้นตรงนี้นี่แหละ นะคะพอผู้เจ้าเนี่ยเข้าถึงสภาวะนิพพานวู้ ท่านจนมุมเลยท่านไม่รู้จะพูดอะไรนี่คือคำพูดของท่านอ่ะช่วยกันอ่านค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
อายตนะนั้นมีอยู่ อายตนะนั้นไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ใช่โลกนี้ ไม่ใช่โลกหน้า ไม่ใช่พระจันทร์ ไม่ใช่พระอาทิตย์ ไม่ใช่การมา ไม่ใช่การไป ไม่ใช่การตั้งอยู่ ไม่ใช่การจุติ ไม่ใช่การเกิดขึ้น ไม่ใช่เป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ความเป็นไป ไม่ใช่อารมณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อายตนะนั้นคือที่สุดแห่งทุกข์ คือนิพพาน ท่านพยายามจะอธิบายสภาวะนี้ ที่คำพูดเข้าไปไม่ได้ ท่านจนมุมซึ่งมันถูกต้องแล้ว ไม่ใช่จนมุมในแง่ของความรู้ ความรู้ของท่าน โอ้โห มีเยอะแยะทศพลญาณนะ คุณจะเอาอะไรอ่ะ ท่านรู้หมด ใช่ไหม แต่จนมุมในแง่นี้ก็คือสภาวะนิพพานอันนี้จะไม่ยกเว้นให้ใครเป็นอันขาด ไม่ใช่ว่าโอเค อยู่เป็นพระพุทธเจ้า ฉันจะยกเว้นให้เธอ ให้เธอใช้คำพูดเนี่ยเรียกอะไรแต่อะไรได้ ไม่ให้ เพราะนี่คือเรื่องของธรรมชาติ ฉะนั้นสภาวะนี้ไม่มีใคร สภาวะนี้จะไม่มีการยกเว้นให้ใครทั้งสิ้น เนี่ยพระพระคริสต์เนี่ยจึงเรียก innocent perception เห็นไหมนะคะ มองทุกอย่างเนี่ยตามที่เป็นจริงเนี่ยพระพุทธเจ้า ฉะนั้นคอร์สนี้นะคะ เพราะอาจารย์เนี่ยใช้คำนี้ มีคนด่าอาจารย์ว่าอีสัตว์นรก ในคอมเมนต์ หลายปีมาแล้ว เรียกอาจารย์ว่าสัตว์นรก เพราะอาจารย์เนี่ยใช้คำนี้ว่าพระเจ้าจนมุม แต่ทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังต้องใช้ คือไม่ใช่ในแง่ลบคุณ คุณเข้าใจไหม อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความรู้ของพระพุทธเจ้าเลย แต่จนมุมตรงนี้เป็นการจมมุมเนี่ยต่อต่อการใช้คำพูดซึ่งท่านก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้ เหมือนกับคนอื่นๆเช่นกัน ในที่สุดท่านเหลือแค่นี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มันไม่ใช่นี้ ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่การมาการไป ไม่ใช่พระอาทิตย์ ไม่ใช่พระจันทร์ ไม่ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น แต่มีอยู่ และสภาวะนั้นคือที่สุดแห่งทุกข์โอ้เห็นไหม ตรงนี้เด็ดขาด เด็ดขาดเลย คือหมายความว่าสภาวะนี้สัจธรรมสูงสุดอันนี้ เด็ดขาดไม่ว่าใครหน้าไหน ความคิดเข้าถึงไม่ได้ทั้งสิ้น ตรงนี้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของสติปัฏฐานสี่นะคะ ที่มันครบวงจร ฉะนั้นเมื่อคุณเนี่ยนะคะฝึกเนี่ยนะคะ ฐานหนึ่งสอง มันก็จะพาไปสามโดยอัตโนมัติ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องนะ นั่งลง วันนี้ฉันจะฝึกฐานสาม no เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่คุณสามารถเตรียมตัวเองได้ก็คือโอเคนั่งลงเข้าฐานหนึ่งสองเข้าฐานหนึ่งสองทุกครั้งก็คือเข้าฐานหนึ่งสองเพราะคุณหนึ่งสองเนี่ยบ่อยๆคุณจะตาใจของคุณนะคะมันก็จะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นแล้วก็จะสามารถพาคุณไปสู่ฐานที่สามและที่สี่ สามฐานที่สามเนี่ยด้วยโดยอัตโนมัติแต่ถ้าคุณนั่งอย่างเป็นกิจลักษณะจะพาคุณเข้าฐานสี่เลยเข้าฐานสี่เลยนะคะแล้วก็อ่ะตรงนี้ช่องว่างของใจฉะนั้นผัสสะเนี่ยบริสุทธิ์เนี่ยก็คือว่าก็คืออ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็ก็คือว่าเนี่ยพอเจอรี่เนี่ยหายไปแล้วใช่ไหมคุณก็ยังรับรู้อยู่คือรับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะคะแต่เป็นการรับรู้อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ก็คือว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นนะเห็นทุกอย่างตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมนี่คือสาเหตุที่พระคริสต์บอกว่า God is everywhere พระเจ้าอยู่ทุกที่เนี่ยพระเจ้าอยู่ทุกที่ฉะนั้นพระเจ้าตรงนั้นน่ะก็คือผัสสะเนี่ยบริสุทธิ์นี่ก็คือการเห็นเนี่ยสัจธรรมละนะคะซึ่งสภาวะอันนี้เนี่ยนะคะเออตอนที่สอนที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะคะแล้วก็สอนลูกศิษย์เนี่ยให้ดูเนี่ยสภาวะนี้มีวันหนึ่งนะคะผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็เข้ามาหาอาจารย์เลยแล้วเขาก็บอกว่าสู้เนี่ยฉันเดินผ่านสวนสาธารณะนะแล้วพอดีเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยต้นไม้ดอกไม้กำลังออกดอกสวยมากเลยฉะนั้นฉันคิดถึงสิ่งที่เธอพูดเนี่ยฉันก็เลยหยุดเนี่ยยืนแล้วก็หายใจลึกๆเนี่ยนิดหน่อยแล้วฉันก็มองไปเนี่ยฉันได้รับผัสสะบริสุทธิ์เลยเนี่ยเขาบอกฉันได้รับผัสสะบริสุทธิ์เลยแล้วฉันก็นะซาบซึ้งนะ appreciate นะคะกับสภาวะนั้นมากมันเป็นสุขจริงๆอย่างที่เธอบอกฉะนั้นสภาวะนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดคุณไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะเนี่ยเวลาที่เรานั่งนั่งนะบอกให้อยู่กับลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกายอะไรต่ออะไรพวกนี้นะเวลาที่คุณนั่งจะเหลือสิ่งเดียวที่จะเหลือยิ่งคุณเข้าสู่สมาธิเยอะๆนะคะคุณจะเห็นแต่คือคือจะไอ้ไอ้ไอ้ส่วนที่รู้ตัวเนี่ยก็คือตรงเนี้ยส่วนที่รู้ตัวเนี่ยเนี่ยตาใจแล้วคุณก็มองไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าตัวแม้ตัวก็หายไปแม้ตัวเนี่ยก็หายไปก็เห็นแต่ลมก็ส่วนของลมความรู้สึกอะไรเนี่ยก็เห็นเนี่ยแค่นั้นนะคะแล้วก็พอคุณเข้าสู่ผัสสะบริสุทธิ์นะคะถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมธรรมชาตินะคะธรรมชาติตอนนี้เนี่ยในกรุงเทพเริ่มมีป่าในกรุงใช่ไหมที่โรงงานยาสูบเนี่ยเดี๋ยวพวกเราทีมงานต้องไปกันสักวันอาจารย์เนี่ยอยากที่จะเห็นนะคะคุณเนี่ยสามารถที่จะที่จะทำตัวให้หายไปเลยคือเข้าสู่ผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยอย่างง่ายดายมากเลยธรรมชาตินะคะคุณต้องรู้ว่าธรรมชาติมักจะช่วยคุณนะคะ หกสิบถึ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สวนอันนี้เนี่ยในอดีตนะคะ ถ้าอาจารย์เนี่ยมีปัญหาชีวิตอะไรในครอบครัวอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะ อาจารย์ไม่ไปไหน วิ่งเนี่ยนะมาพอดีมันใกล้บ้านมากเลยนะคะ เดินประมาณเนี้ยแค่พันเก้าเนี่ยก็ถึงอันนี้ละ ข้ามถนนเดียวเดินพันเก้าเนี่ยก็ถึงละ แล้วก็ แล้วทันทีที่เราเข้ามาเนี่ยนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นป่าที่เป็นสูงเนี่ย เข้าไปเนี่ยไปจับต้นไม้โอบต้นไม้ ไอ้ที่เราหนัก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 ตรงนี้นะ มันคลายตัวเลย คลายตัวทันทีเลย forest bath นะคะ ที่เรียกว่าการอาบป่าเนี่ย มันเป็นเรื่องการบำบัดอย่างหนึ่ง คุณต้องหัดทำ แต่ทีนี้เนี่ยมันน่าเสียดายว่าบ้านเมืองมันไม่ได้สวยงามอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าดีว่าที่เขาที่เขาสร้างเอาไว้อะนะคะ คุณต้องไปใช้เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ ฉะนั้นเนี่ยลูกของอาจารย์ก็เนี่ยโตกับเนี่ยโตกับที่นี่แหละ โตกับที่นี่ นะ เดี๋ยวต้องการที่จะให้เนี่ยเห็นตรงนี้ อันนี้อันนี้ผ่านไปก่อน อันนี้ผ่านไปก่อน ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเนี่ยคุณดูนะ เอาเรากลับมาที่สวนอันนี้อีก คุณอาจจะไปสถานที่นะ ไปพักผ่อนไปฮิวเสกพักผ่อนหย่อนใจอะไรต่ออะไรที่สวยงาม แต่ถ้าคุณเอาอันนี้ไปนะ คุณก็ยังเช็คไลน์ คุณก็ยังเช็คอีเมล เช็คนู่นเช็คนี่อะไร โอ้ต้องโทรต้องเท็กซ์ต้องอะไรต่ออะไร คุณ คุณก็ยังอยู่ในโลกของเจอรี่ คุณไม่ได้หลุดไปไหน ทั้งทั้งที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยแล้ว ที่เอื้ออำนวยแล้ว คุณก็ยัง เอาเจอรี่มาขังตัวเองอยู่ในคุกเล็กๆกันนี้ คุณต้องระวัง การที่ไปเที่ยวเนี่ยไปไปพักผ่อนทำไมเราจึงชอบ identify ว่าเออเราไปเที่ยวไป holiday อะไรอย่างนี้แล้วเราจะมีความสุข เพราะว่าถ้ายิ่งถ้าไปเข้าใกล้ธรรมชาติไปทะเล ป่าเขาลำเนาไพรไปอาบน้ำตกอะไรต่ออะไรพวกนี้ มันหายหมดเลยนะเจอรี่ หายหมดเลย เพราะธรรมชาติช่วยคุณอยู่ ฉะนั้นทุกคนเนี่ยจึงคิดว่าเออถ้าฉันได้พักผ่อนฮิวเซกฉันก็จะสบาย แต่ยุคนี้เนี่ยคุณไปสบายอะไรจริงๆหรือเปล่า ไปไหนก็เอาไอ้นี่เนี่ยติดตัวไปตลอดเวลาเลย แล้วคุณก็ไปสร้างเนี่ยคุกเนี่ยขังตัวเองในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันแสนจะสบาย มันผิด ผิดฝาผิดตัวผิดผิดเป้าประสงค์หมดเลยอ่ะ ตรงนี้อ่ะคุณต้องเปลี่ยน คุณต้องกล้า คุณต้องกล้า ต้องทำใจเด็ดๆว่าปล่อยก็คือปล่อย นะคะ เนี่ยปล่อยก็คือปล่อย เนี่ยก็เหมือนกับว่าไอ้ไอ้อันนี้เนี่ยเป็นเพราะเราอยู่บนโลกนี้เราก็ดูอยู่ได้แค่นี้ แต่ที่จริงเนี่ยถ้าเรานั่นออกไปนะคะ ภาพกี้นี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าอ่ะนี่ก็คือดินน้ำลมไฟคือตัวกาย แล้วเราก็มีธาตุรู้ แล้วก็มีเจอรี่ ที่ทุกอย่างนะคะมันเป็นธรรมชาติของมันที่กำลังลอยตุ๊ดป่องอยู่ในจักรวาลคุณรู้ไหม เนี่ยก็คือเนี่ยพวกตัวโฟตอนเนี่ยนะที่กำลังเนี่ยปิ้งปองปิ้งปองไปมาอยู่ในจักรวาลแต่ปิ้งปองเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในลักษณะของเนี่ยลักษณะอันนี้ เนี่ยลักษณะอย่างนี้ แต่ถ้าคุณสามารถที่จะปล่อยเจ้าเจอรี่เนี่ยได้นะคะแล้วก็อยู่กับธรรมชาติจริงๆอภิเชกกับมันจริงๆนะสูดอากาศเข้าไปจริงๆนะโอ้โหคุณจะเห็นความสวยงามในทุกสิ่งทุกอย่างของธรรมชาติเลยนะคะซึ่งตรงนี้ภาพนี้เนี่ยก็คืออย่างนี้ก็คือดินน้ำลมไฟ นะคะดินน้ำลมไฟที่เป็นธาตุรู้ธรรมชาติธรรมดา นะแล้วอันนี้ก็คือเนี่ยวิญญาณขันธ์ของคุณที่เป็นธรรมชาติธรรมดาก็คือล้วนเป็นโฟตอนทั้งนั้นแหละที่กำลังปิ๊งปองปิ๊งปองไปตามเหตุตามปัจจัยรวมกันตามเหตุตามปัจจัยมันก็จะมาเกิดเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นแต่ตัวตัวสำคัญเนี่ยก็คือว่าตัวเจอรี่ตัวนี้นี่แหละที่มันสร้างปัญหา เข้าใจไหมที่มันสร้างปัญหาเนี่ยชีวิต โอเคนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ให้ให้คุณเนี่ยดูฉะนั้นซีกนี้ ซีกนี้ก็คือว่าซีกที่ถูกเจอรี่เนี่ยถล่มเห็นไหมไปที่สวยๆฉะนั้นในธรรมชาติในจักรวาลที่เรากำลังลอยปิ้งปองเป็นตัวกระจิตลิดเนี่ยนะคะมันก็เป็นปิ้งปองอย่างนี้เพราะว่าความคิดของเราเป็นพลังงานแต่ถ้าเราเอาเจอรี่ออกนะคะเนี่ยเอาเจอรี่ออกทำแบบสบายสบายเนี่ยเราก็ยังปิ้งปองอยู่อย่างนั้นน่ะโดยที่ไม่มีเจอรี่มารบกวนเราฉะนั้นตรงนี้ก็คือหลอมรวมละ หลอมรวมกลายเป็น ทั้งหมดนะของจักรวาล โอเคจบ <laughs> เดี๋ยวคอยคางเหลืองแน่เลยอ่ะให้ถามคำถาม นะคะก่อนที่เราจะไปช่วงเช้านี้เราอัดไปเต็มๆได้นะคะไม่เป็นไรอัดไปเต็มๆ